ขอต้อนรับเข้าสู่ อำเภอเวียงสา ประตูสู่น่าน ตำนานชนตองเหลือง เมืองเจ็ดสายน้ำ งามล้ำวัดบุญยืน เริงรื่นแข่งเรือออกพรรษา บูชาพระธาตุจอมแจ้ง อำเภอเวียงสา ตั้งอยู่ทิศใต้ของจังหวัดน่าน อยู่ห่างจากจังหวัดน่านเป็นระยะทาง ยี่สิบห้า กิโลเมตร ตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง แบ่งพื้นที่การปกครองออกเป็น สิบเจ็ด ตำบล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หมู่บ้าน กศน.อำเภอเวียงสา ประกาศจัดตั้งเป็นสถานศึกษา สังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ให้บริการโดยผ่านกศน.ตำบล และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บริหารงานโดย นายบรรจบธรรมสมบูรณ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเวียงสา บุคลากร กศน.อำเภอเวียงสา ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวนหนึ่งคน ตำแหน่งบรรณารักษ์จำนวนหนึ่งคน ลูกจ้างประจำจำนวนสองคน พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาจำนวนสิบสามคน ตำแหน่งครูกศน.ตำบลจำนวนสิบเจ็ดคน และตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการจำนวนหนึ่งคน
สรุปผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการศึกษานอกโรงเรียน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือ การส่งเสริมการรู้หนังสือมีความสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าอัตราการรู้หนังสือยังเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ กศน.อำเภอเวียงสาได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการส่งเสริมการรู้หนังสือทั้งหมด สิบเจ็ด ตำบล โดยครูอาสาสมัครพื้นราบจำนวน เก้า คน และครู สสช ในพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง ชุมชนมราบี และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านบ่อหอย การศึกษาสายสามัญ การสนับสนุนการจัดการศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่าย สิบห้า ปี และการยกระดับการศึกษาประชากรวัยแรงงานเป็นการจัดการศึกษา ที่มุ่งให้กลุ่มเป้าหมายผู้ด้อยโอกาส และพลาดโอกาสจากการศึกษาขั้นพื้นฐานของการศึกษาในระบบโรงเรียน ให้มีความรู้พื้นฐานสำหรับการดำเนินชีวิต และเพื่อการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น ประกอบด้วยการศึกษาระดับประถม มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย โดยมีพื้นที่การจัดการเรียนการสอนทั้งหมด สิบเจ็ด ตำบล มีการพบกลุ่มนักศึกษา มีแผนการพบกลุ่มที่ชัดเจน จัดกิจกรรมทำให้ผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน การจัดการศึกษาอาชีพในปัจจุบันมีความสำคัญให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะการประกอบอาชีพ ให้เป็นการแก้ปัญหาการว่างงาน และการส่งเสริมความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจชุมชน มีรูปแบบการจัดการดังนี้ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรระยะสั้น กลุ่มละหกคนขึ้นไป เป็นการฝึกอบรมอาชีพในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อแนะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นการทำอาหาร การทำขนม การเพาะเห็ด การเลี้ยงสัตว์ และการทำศิลปหัตถกรรม ซึ่งกศน.อำเภอเวียงสา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับปรุงอาชีพ การประกอบอาชีพอิสระ การได้รับการจ้างงาน หรือการเข้าสู่ตลาดแรงงาน การมองเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย และการปรับปรุงชีวิตให้ดีขึ้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรช่างพื้นฐาน ซึ่งกศน.อำเภอเวียงสา ได้ดำเนินรูปแบบหลักสูตรช่างพื้นฐาน เช่น ช่างไม้ ช่างปูน ช่างทาสี ช่างเชื่อม ช่างซ่อมไฟฟ้าในครัวเรือนและเครื่องใช้สำนักงาน โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรพัฒนาอาชีพ ต่อยอดอาชีพเดิม เป็นการต่อยอดอาชีพเดิมที่ประชาชนได้ประกอบอาชีพนั้นๆอยู่แล้ว เพื่อเพิ่มโอกาสให้ประชาชนในด้านบริหารจัดการอาชีพของตนเอง หรือกลุ่มอาชีพ สามารถพัฒนาอาชีพหรือธุรกิจที่มีอยู่แล้วไปสู่ตลาดที่กว้างขึ้น โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งคนหนึ่งอาชีพ กศน.อำเภอเวียงสา ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล ที่จะคืนความสุขให้กับประชาชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเก้า โดยสำนักงาน กศน.ได้เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ และได้จัดให้มีโครงการฝึกอาชีพให้กับชุมชน หนึ่งคนหนึ่งอาชีพ กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการจัดบริการที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนให้มีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิตในสังคมปัจจุบัน ทั้งที่เป็นสาระเกี่ยวกับทักษะชีวิตที่ทุกคนจำเป็นต้องเรียนรู้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กศน.อำเภอเวียงสา ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ ลดรายจ่ายในครัวเรือน ให้พออยู่ พอกิน และมีการออมในครัวเรือน ควบคู่กับการทำบัญชีครัวเรือน ให้กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป ส่งเสริมให้ประชากรในกลุ่มเป้าหมาย มีความรู้ ความเข้าใจ ในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และยกระดับรายได้ในครอบครัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงขึ้น กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โดยใช้รูปแบบการศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และรูปแบบอื่นๆที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนำความรู้ไปพัฒนาสังคมและชุมชนโดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยกระบวนการทำบัญชีครัวเรือน สอง โครงการหมู่บ้านเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท การศึกษาตามอัธยาศัย เป็นกิจกรรมที่จัดไว้สำหรับผู้ที่สนใจ และต้องการศึกษาค้นคว้า ความรู้ ข่าวสาร ข้อมูลที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ตลอดจนความรู้ที่เป็นภูมิปัญญาต่างๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน โครงการพระราชดำริศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง การให้บริการด้านการศึกษาสำหรับประชาชนที่อาศัยอยู่ในชุมชนพื้นที่สูง ซึ่งประกอบด้วยประชากรหลายเผ่าพันธุ์และหลายเชื้อชาติ วิธีการศึกษาทั้งในระบบ นอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ซึ่งกศน.อำเภอเวียงสาได้มีศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงสองแห่ง คือ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านบ่อหอย ตำบลยาบหัวนา และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงมราบรี ตำบลแม่คะนิง การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ การจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ เป็นการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้จัดการศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต พัฒนาทักษะอาชีพ และการศึกษาตามอัธยาศัย ตามวิถีการดำเนินชีวิตทั่วไปของคนพิการ ได้นำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับโอกาสและสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิผล